ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น PC 120 รุ่น 8 นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะตัวใหม่นะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะใช้งานเครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของมาเร็วขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนผู้รุ่น8อย่างนี้เนี่ยพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองนะฮะของเขาเนี่ยการขับนิ่มความขับนิ่มความไวความคล่องตัวเนี่ยแน่นอนนะฮะขึ้นชื่อมากๆนะฮะทำงานไวขับนิ่มนะฮะตอบสนองได้ตามไม้ตามมือดีกว่ารุ่นเก่าเยอะมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่เครื่องของมาเร็วนะครับตัวนี้นะฮะสวยๆหล่อๆนะครับ PC 120นะฮะเข้ามาใหม่นะตัวนี้นะครับนี่มุงกงมุงกีสวยนะครับแขนเขินนี่รอยร้าวดำแน่นอนนะครับไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็สภาพช่วงล่างของเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่ามาสวยสดงดงามมากๆนะครับนี่ช่วงล่างกริบๆเลยนะลูกค้าครับไม่ผุเลยนะลูกค้าครับสวยมากนะฮะคันนี้นะครับนี่นะฮะบูมามีฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะครับรอยร้าวน้ำเนี่ยไม่มีเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างเฟิร์มสวยนะฮะช่องเก็บของด้านข้างแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะนี่สวยๆเลยนะครับอ่ะเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะครับนี่นะฮะในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็สภาพเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเช่นกันนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่หล่อๆนะครับแห้งๆสายเสริงแห้งกลิกโอลงโอลิงแห้งกลิกนะฮะบอกเลยนะครับนี่หล่อมากนะฮะรุ่นใหม่นะครับกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหเซตตรง safety จัดเต็มดีมากนะตัวนี้นะครับนี่ตูดสวยๆเวทสวยๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเปิดดูสภาพในส่วนของแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับนี่หน้าตาแผงหม้อน้ำของเขานะฮะก็จะประมาณนี้แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่เขามีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะครับก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตรงนี้เอาได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายนะฮะเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะหมุนวาล์วได้เลยนะฮะ5วิ10วิก็ใช้งานรถได้แล้วนะครับโอเคเข้าไปดูภายในกันบ้างนะฮะตัวนี้นะครับเชฟนี่บอกก็จะตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยตามสไตล์ PC 120นะตัวนี้นะครับอ่ะขึ้นไปนั่งดูนะครับ ชึบ นะฮะหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะอันนี้คือกล้องหลังนะครับก็ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าที่ตัวรถเนี่ยนะครับกล้องหลังเนี่ยก็ทำงานได้ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายมากๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาลองจับ test พวกแรงปั๊มแล้วก็ตัวเดินของเขากันนะครับนี่นะฮะ อันนี้ control ด้านขวานะครับก็ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวกดตัวให้ดูเลยนะครับไหนๆเราใช้ control ด้านขวาแล้วนะครับนี่ กดตัวลอยได้นิ่มๆชิลๆสบายๆนะครับอันนี้คือเป็นรอบต่ำนะลูกค้าครับนี่ให้ดูเลยเป็นรอบต่ำสุดนะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆชิลๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ปั๊มดีนะฮะนุ่มนะฮะทำงานเนี่ยไวนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะ control ฝั่งซ้ายนะครับก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนะหมุนตัวสวิงไปมาซ้ายขวาเรียกได้ว่าครบพร้อมลุยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะฮะนี่เดินหน้านะครับ ไปหลังนะครับ ปิดตัวทีละข้างนะครับ นี่นะฮะ ก็สู้แรงดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับนี่เรียกได้ว่าพร้อมลุยนะตัวนี้นะครับปั๊มแรงตัวเดินแรงนะฮะเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันกับสภาพภายในของเขาเนาะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างนะฮะไปเปิดฝาเครื่องยนต์แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับนี่ตามสายรถขุด 12 ตันเลยนะครับเป็นเครื่อง KOMATSU นะฮะ 4D 95L นั่นเองนะครับนี่เครื่อง4สูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง standard เลยของเจ้าตัว120รุ่น8คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งกริบนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองนะครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังก็สวยนะตัวนี้นะครับหลังคาสวยนะครับคันนี้นะฮะอ่ะก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราแวะดูมอเตอร์สวิงของเขากันนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะมอเตอร์สวิงสวยนะครับชุดแพ control สวยนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งๆกริบๆนะครับนี่หล่อมากนะฮะคันนี้นะครับหมดจดเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU PC 120 รุ่น8คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะหรือว่ากำลังตามหานะครับเจ้าตัว120รุ่น8คันนี้เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มเครื่องนะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัว KOMATSU PC 120 8คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ